อย่างที่เป็นข่าวโดยทั่วไปนะครับว่า สังคมส่วนใหญ่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตัวผมเองก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย โดยเฉพาะเรื่องทีมชาติที่ผมคิดว่ามันตกต่ำเกินกว่าจะรับได้แล้วจึงตัดสินใจที่จะเข้ามาจัดการให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเข้าที่เข้าทางซะ ยังไงเสียเนี่ย ฟุตบอลเนี่ย ทีมชาติก็คือสินค้าเกรดเอที่คุณต้องพัฒนาให้มันดีเพื่อความสุขของแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศเพื่อหน้าตาของประเทศ เมื่อคุณไม่ดูแลใจใส่ผมว่ามัน ไม่ถูกต้องแล้วก็ การบริหารจัดการในสมาคม มันเป็นสมบัติของคนทั้งประเทศเขาคุณต้องให้มันโปร่งใสชัดเจนมีความยุติธรรมกว่านี้ ถึงวันนี้ผมว่า ผมพร้อมที่จะลงชิงตำแหน่งกับเขาโดยจะเป็นกติกาอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมไม่มี คัดค้านอยู่แล้วแต่ต้องถูกต้องทำให้มันถูกต้องครับ ผมว่าไอ้ธรรมนูญใหม่ที่ไปเขียนมาเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดฟีฟ่าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าสมาชิกเราเองเนี่ยต้องเห็นด้วย ต้องได้อ่านได้ศึกษาชัดเจน มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยฟีฟ่าจะแบนเรา เราเป็นผู้มีสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยพื้นฐานมาตลอดฉะนั้นการจะเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่พวกเราจะพิจารณา ฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าถ้าเราใช้ ข้อบังคับรัฐปกครองเดิมของเราแล้วฟีฟ่าจะไม่รับรองเรามันไม่ใช่หรอกครับ สบายใจได้ครับ กำหนดให้เลือกตั้งภายใน 17 กรกฎาคมให้ได้นั่นก็คือการครบเทอมของกรรมการชุดนี้นะครับถ้าหากว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นนี่ผมว่ากกท.เขาก็คง take action ได้ครับ
มั่นใจไหมครับ
จากเสียงตอบรับสโมสรสมาชิกต้องการเปลี่ยนแปลงผมก็ว่าเขามีส่วนร่วมเขามีจุดประสงค์หลักเหมือนกับเรานะ ก็ไอ้เรื่องการแข่งขันเนี่ย ผมไม่แน่หรอกผมไม่ทราบหรอกว่ามันจะเป็นยังไงอยู่ที่สโมสรสมาชิกก็จะตัดสินใจเอายังไงครับ